สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
ว้าย นั่น นี่อ้ายนี่เพคะองค์เหนือหัว ไม่ได้ติดคุกเหรอเพคะ ทำไมถึงทรง
อย่าถามมากไปตามหมอหลวงมาไม่เห็นหรอว่าคนรักของเราไม่สบาย
ฮะคนรัก ไม่ใช่
บอกให้ไปตามหมอหลวงมา
เออพระเพคะ
อ้าย อ้ายอย่าเป็นอะไรนะ
คราวนี้เราจะเอามันลงนรกให้ได้
เอาสิ ข้าไปด้วย
ขอรับท่านตา
แม่หมอดูนี่สิ ในที่สุดโถงอันใหญ่มโหโอฬารนี้ ก็เป็นของฉันจนได้
นี่พยานเข้ามาได้ยังไงอะ
หลบไป
ไม่หลบ
แม่หมอ ฉันบอกแล้วว่าให้หลบไป เจ็บตัวเลย
ตายแล้ว บัลลังก์อันทรงเกียรติของพาราณสี
เอาสิ เชิญไปฟ้องเลย
ฟ้องแน่ล่ะอย่าเพิ่งหนีกันแล้วกัน
รีบไปรีบกลับมานะ
พระราชมารดาเพคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เพลานี้น้าของพระมเหสีเอื้อยและพวกของมันบุกเข้าไปที่ท้องพระโรงแล้วก็นั่งบนบัลลังก์เรียบร้อยแล้วเพคะ ไม่รู้ว่าออกจากคุกมาได้ยังไงแต่ว่าตอนนี้พวกมันทำตัวกลางกันมากเลยเพคะ
อะไรนะนั่งบัลลังก์เลยเหรอ
เพคะ
โอ้ยนางชาวบ้าน เราจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ นี่เจ้านางชั้นต่ำ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะขึ้นไปลบหลู่ของสูงแบบนั้นได้ยังไง ต้องเอาเกลือมาชำระเสนียดกันยกใหญ่แล้ว ลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ลงเว้ย
ไม่ลงใช่ไหม ได้ ทหาร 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 ลากตัวมาลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะถ้ามันไม่ยอมก็ฆ่ามันทิ้งซะ
แหม พระมเหสี หม่อมฉันแค่ขอลองนั่งนิดๆหน่อยๆเองนะเพคะ ถึงกับต้องฆ่าต้องแกล้งเลยเหรอเพคะ หม่อมฉันลงก็ได้เพคะ ห่วงจังเลยนะเพคะ แต่ไม่เป็นไร ให้ห่วงไปก่อน เดี๋ยวไม่นานก็จะได้รู้ ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง ไม่ต้องพูดให้เปลืองน้ำลาย
ทหาร รออะไรอยู่ล่ะ มันพูดขนาดนี้แล้วจับตัวมันไปขังคุกเดี๋ยวนี้เลย ว่าไงล่ะเราบอกให้ไปขังคุกเดี๋ยวนี้เลย
จับไม่ได้พระเจ้าค่ะ องค์เหนือหัวเป็นคนปลดปล่อยพวกนางออกมาเองหากไม่มีพระกระแสรับสั่งจากองค์เหนือหัวใครก็จับไม่ได้พระเจ้าค่ะ
อะไรกันนะ อะไรกัน
หม่อมฉันรอนะเพคะ รอให้มาจับเลยนะเพคะ เว้ย ระวังนะเพคะ ระวังจะเป็นลมนะเพคะ
นางคณิตถี
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า พระมเหสีไม่ได้ทรงเป็นโรคอันใดเพียงแต่ทรงอ่อนพระกำลังลง เนื่องด้วยทรงพระครรภ์ ความเครียดและไม่ได้เสวยสิ่งใดเลยตลอดวัน จึงทรงเป็นลมหมดพระสติไปพระเจ้าค่ะ
ไอ้ ไอ้ฟื้นแล้ว นี่ หมอหลวงให้กินยาไปแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
เจ้าพี่
ใช่พี่เอง พรหมทัตของเจ้าไง
เจ้าพี่ เจ้าเจ้าพี่เนี่ยนะ
แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันอยู่ในคุกนี่ หรือว่า ฉันตายแล้ว ที่นี่ที่นี่คือสวรรค์เหรอหรือว่า นรก
อ้าย อ้ายยังไม่ตายสักหน่อย พี่เป็นห่วงอ้ายมากเลยรู้ไหม
นี่ ฉันฝันไปเหรอเนี่ย รู้ ฉัน ฉัน ฉันเพี้ยนจนเป็นบ้าไปแล้ว จนเห็นภาพหลอนไปหมดแล้ว
อ้ายไม่ได้บ้าหรอกลูก
แม่ ป้าแช่ม ลุงชม ทุกคน ตายกันหมดแล้วเหรอ
ยังไม่มีใครตายทั้งนั้นลูก ไอ้ฟังแม่นะลูก ตอนนี้ทุกอย่างเป็นของลูกโดยสมบูรณ์ ทั้งวัง ทั้งองค์เหนือหัว ทุกอย่างอยู่ในกำมือของลูก ได้ยินชัดไหมจ๊ะ
แม่ ได้ยังไงกัน
นี่ พวกเจ้า ออกไปก่อน คนเขาจะคุยกัน
อืม แต่
คุณเท้า
เออ
ออกไป
เพคะ
แม่ เรื่องมันเป็นยังไงกันแล้ว มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงแล้วทำไม เจ้าพี่ถึงยิ้มแบบนี้แล้วก็ จ้องอายอย่างกับคนบ้า
ทำไมจะจ้องไม่ได้ล่ะลูก และที่พระองค์ทรงยิ้มให้ลูกแบบนั้นก็เพราะว่า พระองค์ทรงรักลูกของแม่มากๆยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> จริงไหมเพคะ องค์เหนือหัว
ใช่ พี่รักอายมาก รักอายที่สุดในชีวิต อายอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะ
เพคะ เจ้าพี่อย่าคืนคำนะเพคะ
ทำไมพี่ต้องคืนคำ
ก็เพราะว่า นางเอื้อยนะสิเพคะ นางเอื้อยชอบแย่งเจ้าพี่ไปจากอ้าย มันชอบแย่งทุกอย่าง
เอื้อยเกี่ยวอะไรด้วย พี่ไม่ได้รักเอื้อยสักหน่อย ในสายตาของพี่ มีแค่อ้ายคนดีของพี่ คนเดียวเท่านั้น
ไม่คิดว่าชาตินี้จะได้ยินคำนี้นะแม่ แม่ทำได้ยังไง
แม่ไม่ได้ทำลูก แม่หมอมันทำ
ฮะ แม่ แม่แม่แม่หมอตายไปแล้วนี่แม่
ข้ายังไม่ตาย
ป้าแชม
ข้าไม่ใช่ไอ้แชม
อาย ฟังแม่นะลูก ตอนนี้ แม่หมอสิงร่างแม่แช่มอยู่ แต่ว่าเรื่องนั้นเราค่อยคุยกันนะลูก ตอนนี้ ลูกช่วยพูดกับองค์เหนือหัวให้แม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เรื่องอะไรแม่
พ่อประทัดเอามันมานอนที่ตำหนักเลยเหรอ
เพคะ
ลูกเราหูหนวกตาบอดไปแล้วหรือยังไงอ่ะทำไมถึงได้เป็นแบบนั้น
ทำไมลูกจะทำไม่ได้ อ้ายเป็นคนรักของลูก
พ่อประทัด คนรักอะไรกัน เอื้อยต่างหากคนรักของลูก
ลูกไม่ได้รักเอื้อย
ได้ยิน ชัดแล้วใช่ไหมเพคะ
นี่ พวกแกเข้ามาในตำหนักเราได้ยังไงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เสด็จแม่ต่างหากที่ต้องออกไป ต่อจากนี้ไปตำหนักใหญ่ จะเป็นของอ้าย และเสด็จแม่คณิตถีพระเจ้าค่ะ
ว่าไงนะแม่ต่างหากเสด็จแม่ของลูก ลูกพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
โลกสั่งชัดแล้ว ตอนนี้ลูกเป็นกษัตริย์ของที่นี่ หากไม่ทำตาม ก็ต้องสั่งจำคุก ให้เสด็จแม่เลือกเอาเอง ว่าจะนอนในคุก หรือนอนที่เรือนรับรอง
แต่นั่นมันสำหรับแขกนะลูก แม่ไม่ใช่คนนอกที่ไหน จะให้แม่ไปนอนตำหนักแบบนั้นได้ยังไง
ตอนนี้สำหรับลูก เสด็จแม่คือคนนอก คนที่พร้อมจะทำร้ายคนรักของลูก จงฟังให้ดี ต่อไปนี้ ถ้าใครกล้าแตะต้องตัวอ้าย เราจะไม่ไว้ชีวิตใครหน้าไหนทั้งนั้น
ได้ยินแล้วใช่ไหม
หลบไป ไม่ แม่ไม่เชื่อ
เจ้าพี่ น้องอยากพักแล้วนะเพคะ คนท้องเนี่ย ยืนนานๆแล้วมันปวดขา
ได้สิจ๊ะ เสด็จแม่ออกไปก่อน คนรักของลูกจะพัก
พรหมทัต
เออ พระราชมารดาทรงมากับหม่อมฉันเถอะเพคะ
คุณท้าวเทพทอง
เพคะ
จงอยู่รับใช้พระมเหสีของเราที่นี่ ส่วนเสด็จแม่ ให้นางกำนันรับใช้ก็พอ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม ทั้งหมดนี้ เป็นของลูกอ้าย เจ้าของวังเขาสั่งละ ยังมายืนหน้าด้านอยู่ทำไม ออกไป
แก เฮ้ย หลบไป
ทำดีมากเพคะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ลบ ท่านฤาษีเจ้าคะ ลบลูกอย่ากลับมา รีบหนีไปก่อนใครจะมาเห็นลูก ไปเร็ว
เราไม่มีวันทิ้งเสด็จแม่
โธ่ ท่านฤาษีเจ้าคะ แม่หมอยังไม่ตายเจ้าค่ะ ตอนนี้เจ้าพี่ก็กำลังโดนของอยู่ ท่านฤาษี ที่นี่มันอันตรายมากพาลบหนีไปเถอะนะเจ้าค่ะ
เราจะปกป้องแม่พระเจ้าค่ะ
ลบ
เอ้ยจ้า
เองก็รู้ ว่าลูกเองมันดื้อแค่ไหน ห้ามไม่ได้ก็เข้าร่วมซะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปดูความเป็นไปข้างในให้เอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เจ้าค่ะ
เสด็จแม่มากับลูกพระเจ้าค่ะ
พรหมทัต ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ทำไมถึงได้พูดกับแม่แบบนี้
เออพระราชมารดาเพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าองค์เหนือหัวทรงไม่ได้ตั้งพระทัยเพคะ
หยุด ไม่ต้องมาปลอบใจเรา เราไม่ต้องการให้ใครมาสงสาร ออกไปออกไปให้หมดเราอยากอยู่คนเดียวออกไป
ไปกันเถอะ ให้เวลาพระราชมารดาสักหน่อย
ลูกแม่
นางทำขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นพระราชมารดาเชียวนะ
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมองค์เหนือหัวถึงได้มีท่าทีแบบนั้น
พี่ละสงสารคุณท้าวเทพทองจริงๆโดนบังคับให้ไปรับใช้พวกมันพวกมันคงตั้งใจจะยึดวังนี้จริงๆ
อย่าว่าแต่คุณท้าวเทพทองเลยจ้ะ ตอนนี้พระมเหสีเอื้อยก็โดนองค์เหนือหัวจับไปไว้ไหนก็ไม่รู้
โอ้ยเราเราจะทำยังไงกันดีอะจี
ทุกคน
พระมเหสี
จีกินพี่เกสร
พระมเหสีเป็นยังไงบ้างเพคะ
เราถูกเจ้าพี่จับขังคุก โชคดีที่ลบมาช่วยเอาไว้
โห ขนาดนี้เลยเหรอ แบบนี้คือไม่มีสติแล้วอะ
ใช่จ้ะ ไม่มีสติแล้ว
หนังอ้ายนะหนังอ้ายมันนี่เลวจริงๆ
ลบเชื่อว่าท่านตาจัดการแม่หมอได้ ทุกคนใจเย็นๆนะทุกอย่างต้องเรียบร้อย
โธ่ โตเกินตัวจริงๆ
ลบเป็นห่วงเสด็จย่าตอนนี้เสด็จย่าประทับอยู่ที่ไหนขอรับ
เราบอกแล้วไงเราอยากอยู่คนเดียว
เสด็จย่า
พระลบ พระลบ พระลบเป็นยังไงบ้างลูก ไม่โดนอะไรใช่ไหม
ไม่พระเจ้าค่ะ เสด็จย่าทรงเสียพระทัยมากไหม ให้ลบซับน้ำตาให้นะ
โถหลานย่า พ่อของหลาน พ่อของหลานไม่เหมือนเดิมแล้ว
ไม่เป็นไรนะลบอยู่ตรงนี้แล้วลบไปช่วยเสด็จแม่ออกจากคุกมาพระเจ้าค่ะลบจะปกป้องทุกคนเองเสด็จย่าไม่ต้องกลัวนะพระเจ้าค่ะ
ฮะ ออกจากคุกงั้นเหรอ พมทัต จับเจ้าเข้าคุกงั้นเหรอ
เพคะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ทำไมเจ้าถึงได้ปล่อยน้องสาวของเจ้าเข้ามาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าแบบนี้อีกแล้ว เราเคยว่าเจ้าโง่แต่ก็ไม่คิดว่าเจ้าจะโง่ได้ขนาดนี้ อะไรกันอะสวามีคนเดียวยังดูแลไม่ได้จะดูแลลูกได้ยังไง พาราณสีเละไปหมดแล้วก็เพราะเจ้า
หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ ที่เจ้าพี่ทรงเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่า อ้ายเล่นของเพคะ
ว่าไงนะ เล่นของ
เพคะ เจ้าพี่ทรงไม่มีสติ เหมือนกับพ่อของเอื้อย นาคณิถีก็เคยทำเช่นนี้ตอนที่เอื้อยยังเด็กเพคะ
ตายจริง เราคิดว่าพรหมทัตเป็นแบบนี้ พอนางอ้ายมันใช้มันยาเป่าหูพรหมทัต แต่จริงๆแล้ว พรหมทัตโดนโดนมนต์ดำงั้นเหรอ โถลูกแม่พรหมทัต พรหมทัตพรหมทัตจะทรมานขนาดไหนกันนะเนี่ย นางชั่ว เราจะทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีล่ะ
เสด็จย่าลบจะฆ่านางหมอผีเองพระเจ้าค่ะครั้งนี้มันจะหนีไปไหนไม่ได้พระเจ้าค่ะ ลบสัญญา
พระลบ พระลบ เจ้าช่างกล้าหาญเหลือเกิน หลานย่า ขอบใจนะลูกหลานย่า
สงสารแต่แม่ปลาบู